คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ย มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับถ้าเกิดจำได้ในอดีตเนี่ยมันจะมีกฎหมายสมัยรัตนโกสินทร์ศกเลยเรื่องของ ผักตบชวาใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดมีผักตบชวาเนี่ยไปอยู่ที่หน้าบ้านใครเนี่ยก็จะมีจะมีความผิดนะครับมีโทษปรับ ประมาณยี่สิบบาทที่ผมจำได้นะครับเพราะงั้น ทำให้ในอดีตเนี่ยพวกเราเวลามีเจอผักตบชวามาอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็แทนที่ว่าจะเอาขึ้นเนี่ยก็เลยว่าปัดไปให้มันพ้นหน้าบ้านเพื่อที่ว่าไม่ต้องถูกปรับนะครับซึ่งกฎหมายสิ่งแวดล้อมในอดีตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดี กฎหมาย กฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายการสาธารณสุขอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับประเด็นอยากจะพูดคุยประเด็นแรกคือว่า ท่านมองว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ย มันมีมากเพียงพอหรือยัง มากเพียงพอกับการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้หรือยังหรือว่ามันยังมีช่องว่างของกฎหมายอีกบางส่วนที่ต้องมีการพัฒนาแก้ไขยังไงนะครับประเด็นนี้ท่านอาจารย์วีระมองยังไงครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ากฎหมาย เอ่อเรื่องสิ่งแวดล้อมปัจจุบันประเทศไทย มีมากเพียงพอหรือยัง ผมตอบได้เลยว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
มี หลายสิบฉบับ ที่ที่ที่กฎหมายออกมาออกมาในบางครั้งเราไม่ได้นำมาใช้ ครบถ้วนทุกฉบับด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบ ส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นพรบรักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพรบสาธารณสุขพรบผังพรบการผังเมืองพระราชบัญญัติโรงงานพระราชบัญญัติการชลประทานหลวงพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารพระราชบัญญัติสุสานและฌาปนสถานเลย
อืม
แล้วก็ พระราชบัญญัติป่าไม้ก็ดีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติซึ่งเพิ่งออกเมื่อสองห้าห้าศูนย์
ครับ
นี่ผมผมว่าพระราชกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมของเรามีเยอะมากแต่ว่าจะทำ ปฏิบัติให้ได้เป็นไปตามกฎหมายต่างๆนั้นต่างหากที่ จะทำได้หรือไม่แล้วก็ หน่วยงานของรัฐก็ดีหรือ ถ้าหน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องช่วยกันเพื่อรักษา ชุมชนของตนก็ดีหรือ สิ่งแวดสภาวะมลภาวะที่จะเกิดกับธรรมชาติที่อยู่ของตนก็ดีก็ต้องช่วยกันแก้ไขถ้าหน่วยงานของรัฐไม่แก้ไข
ก็ก็แสดงหมายถึงว่าท่านมองว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยมี มีมากเพียงพอแล้วล่ะ
มีมากครับ
นะครับก็สามารถที่จะถ้าเกิดนำไปใช้จริงๆจังเนี่ยก็สามารถที่จะบังคับใช้ได้ได้แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่มีกฎหมายเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ บังคับใช้ได้
กฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยก็ให้อำนาจรัฐ ปฏิบัติที่แตกต่างกัน
ครับ
บางครั้งเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนนะครับไม่ใช่เขาพระวิหารนะฮะเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเป็นพื้นที่ช่องว่างของอำนาจหรือเปล่า
ครับ คือแค่สอนในการปฏิบัติ
ตรงนี้ท่านศรีวรรณมองยังไงครับเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมตรงเนี้ย
ครับขอบคุณฮะ เอ่อจริงๆผมขอแก้ข่าวเมื่อสักครู่ที่ท่านสมชายได้นำเสนอไปเรื่องของคดีมาบตาพุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมว่าณวันนี้เนี่ย คือเรื่องยังไม่ยุติ
ครับ
ภาษิตทางกฎหมายก็บอกว่า สงครามยังไม่ยุติ
ยังไม่เริ่มนับศพ
อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่า
ครับผม
นับศพทหาร
ครับผมครับอืม
เอ่อแม้ว่าศาลปกครองกลางจะได้มีคำพิพากษาในศาลชั้นต้นว่า โครงการที่ไม่เข้าข่าย ตาม ประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติซึ่งประกาศออกมาสิบเอ็ดประเภทกิจการนั้น
ครับ
ก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบสี่โครงการ
ครับ
แล้วก็หลุดล่วงหลุดรอดไปประมาณสองโครงการเนี่ยแต่ว่ายังติดอยู่ประมาณสองโครงการ
ติดล็อกอยู่ ครับ
แต่ข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่ฮะมีมากกว่านั้นครับแต่เพียงแต่ว่า ภาครัฐแล้วก็หลายหน่วยงานพยายามไม่เสนอข่าวนะฮะเกรงว่าจะกระทบกับการลงทุนอะไรต่างๆซึ่งซึ่งเรื่องนี้ยังต่อสู้กันนะครับผมกับ เรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่า เรื่องนี้เรายังสู้กันอยู่ถึงศาลปกครองสูงสุด แล้วผมก็ยังได้ฟ้องไปอีกหลายคดีในเกี่ยวกับการเพิกถอน โครงการประเภทสิบเอ็ดกิจการเพราะว่า
ก็ ครับ
เป็นการประกาศนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากว่า
ครับ ก็ก็ก็หมายถึงว่าอย่าเพิ่งเริ่มนับศพใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นอย่าเพิ่งกิ่งเกรงใจว่าผู้ประกอบการได้ชนะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ณวันนี้การต่อสู้ทางคดีนั้นยังมีอยู่
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่า ศาลปกครองแล้วยังมีศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็น
ครับ
กฎหมายสูงสุดนะฮะตามรัฐธรรมนูญนะฮะมาตราหกก็บอกแล้วนะว่าคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละจึงจะค่อยนับศพทหารอีกทีว่าว่าเท่าไหร่
ครับ อ่าครับ ครับ
นะแต่ประเด็นณวันนี้เนี่ยในเรื่องของประเด็นทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมคิดว่า กฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยแม้ว่าจะมีมากหรือมีน้อยเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับที่สังคมไทยจะให้ความสนใจ
ครับ
เราควรที่จะให้ความสนใจในเรื่องนี้ในเรื่องของการปฏิบัติหรือบังคับใช้กฎหมายมากกว่า สังคมถ้าเป็นสังคมแห่งความยุติธรรมสังคมแห่งความเป็นธรรมนะฮะทั้ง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 หลายทั้งทุกภาคส่วนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายก็ได้
ครับ
เราอย่าลืมว่าในสมัยโบราณของเราเนี่ย การอยู่ร่วมกันในสังคมที่สงบสุขหรือสันติสุขเนี่ย เราจะใช้ระบบ ผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นผู้ตัดสินในเชิงสังคมหากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปถึงเรื่องไปถึงตำรวจไม่จำเป็นต้องไปถึงศาล
อืม ครับ
เช่นเช่นเดียวกันว่าณวันนี้สังคมไทยแม้จะมีจำนวนคนที่มากขึ้นหกสิบสี่ หกสิบห้าล้านคนเนี่ยจำเป็นต้องมีกฎหมายแต่แน่นอนว่า ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีอยู่จำกัดเนี่ยนะครับ
จำกัดใช่ครับ
แน่นอนนะ ด้วยด้วยนโยบายเพื่อการพัฒนาด้วยการ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาทรัพยากรมาใช้เนี่ยแต่ทำอย่างไรเราจะสามารถปรับจูนความคิดของสังคมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนประชาชนหรือภาครัฐเนี่ยนะฮะให้มีความเข้าใจว่าการพัฒนาภายใต้ความสมดุลแล้วยั่งยืนเนี่ยนะฮะโดยที่ผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ภาครัฐเองก็ได้ประโยชน์เนี่ยจะทำอย่างไรนั่นมากกว่า
ครับ อืม
การที่จะมาบอกว่า กฎหมายจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้จะควรมีมากหรือมีน้อยเนี่ยผมคิดว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญเลย
ครับ
สำคัญอยู่ที่เจตนารมณ์ของรัฐเองเจตนารมณ์ของผู้ประกอบการเองที่จะมองเห็นความสำคัญของภาคประชาชนว่าในฐานะภาคประชาชนซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากนโยบายได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากการประกอบการของหน่วยงานเอกชนเนี่ย มันสมดุลกับความที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนั่นคือเหตุสำคัญมากกว่า
ท่าน ครับ ท่านก็คือกำลังมองว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็เรียกว่าจะมีมากหรือมีน้อยเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลัก
ใช่ครับ
ประเด็นหลักคือการมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็บังคับไปตามนั้น
ใช่ครับ ท่านอาจารย์วีระบอกเมื่อสักครู่ว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเรามีเยอะไม่ใช่เฉพาะสิบฉบับนะผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบห้าสิบฉบับ
ครับ ครับ อืม อืม อืมใช่
คือคือกฎหมายเนี่ยมีหลายระดับตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกอบรัฐธรรมนูญมาเป็นพระราชกำหนดไปเป็นพระราชบัญญัติมาเป็นกฎกระทรวงระเบียบอะไรต่างๆถ้ารวมทั้งหมดแล้วและถ้าเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆฉบับ
อ่า ครับท่านกำลังมองว่ากระบี่เนี่ยไว้ในฝักก็ได้ไม่จำเป็นต้องชักออกมาใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับท่านอาจารย์วีระครับ อ่าคร่าวๆเนี่ยนะครับมันมีบัญญัติไว้ไหมในรัฐธรรมนูญไหมครับว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันยังไงบ้างฮะพอพอจะบอกได้ไหมครับ
คือ เรื่อง สิ่งแวดล้อมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็บัญญัติไว้ เรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยนะครับที่
ครับครับ
พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ มาตรา หกสิบหก หกสิบเจ็ด บอกว่า ชุมชน มีสิทธิ์จะจะอยู่ในคือคือการโครงการต่างๆหกสิบหก หกสิบเจ็ดเนี่ย โครงการต่างๆที่จะดำเนินโครงการได้เนี่ยนะครับจะต้อง ศึกษาผลกระทบ ก่อนแล้วก็ประชาชนในชุมชนนั้นมีสิทธิ์จะต่อต้านมีสิทธิ์จะ มีสิทธิที่จะ ยอมรับหรือไม่ยอมรับ โครงการที่จะเกิดขึ้นในในชุมชนของเขานะครับอย่างมาตรา
อืม
หกสิบเจ็ด วรรคสอง ปัจจุบันนี้
ครับ
แก้ไขใหม่จาก มาตรารัฐธรรมนูญ มาตรา ห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเดิมทีเนี่ย โครงการที่มีผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจะต้องทำ ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมซะก่อนแต่ปัจจุบันนี้นอกจากศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วยังต้องศึกษาผลกระทบด้านสุขภาพด้วย
ครับ
จะต้องให้องค์ประชาชนในพื้นที่ให้ความเห็นชอบนะครับและก็ให้องค์กรอิสระด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ให้ความเห็นชอบโครงการที่จะเกิดขึ้นซึ่ง องค์การอิสระเนี่ยมีทั้งองค์การเอกชนทั้งผู้แทนสถาบันการศึกษา เนี่ยครับเป็นเป็นโครงการที่ที่พูดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ